ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายทสกนิบาตจตุถปัณณาส อริยมรรควรรค หมวดว่าด้วยธรรมที่เป็นอริยมรรค หนึ่งอริยมรรคสูตรว่าด้วยธรรมที่เป็นอริยมรรคและที่ไม่ใช่ อริยมรรค หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า พระผู้มีพระภาค ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย ว่าเราจักแสดงธรรมที่เป็นอริยมรรค และธรรมที่ไม่ใช่อริยมรรคแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ไม่ใช่อริยมรรคอะไรบ้างคือ หนึ่ง ปาณาติบาตเป็นต้น สิบมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า ธรรมที่ไม่ใช่อริยมรรค ธรรมที่เป็นอริยมรรคอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น สิบสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่เป็นอริยมรรค อริยมรรคสูตรที่หนึ่งจบ สอง กันหมัคควรรค กันหมัคคสูตรว่าด้วยธรรมที่เป็นฝ่ายดำ และธรรมที่เป็นฝ่ายขาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่เป็นฝ่ายดำ และธรรมที่เป็นฝ่ายขาวแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่เป็นฝ่ายดำอะไรบ้างคือ หนึ่งปาณาติบาต เป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่เป็นฝ่ายดำ ธรรมที่เป็นฝ่ายขาวอะไรบ้างคือหนึ่ง เจตนางดเว้นจากปาณาติบาต เป็นต้น สิบสัมมาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า ธรรมที่เป็นฝ่ายขาว กันหมัคคสูตรที่สองจบ สาม สัทธรรมสูตร ว่าด้วยสัทธรรมและอสัทธรรม หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงสัทธรรมและอสัทธรรม แก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟัง อสัทธรรมอะไรบ้างคือหนึ่งปาณาติบาตเป็นต้น สิบมิจฉาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า อสัทธรรม สัทธรรมอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นสิบ สัมมาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าสัทธรรม สัทธรรมสูตรที่สามจบ สี่สัพปริสธรรมสูตรว่าด้วยธรรมของสัตบุรุษ และธรรมของอสัตบุรุษ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมของสัตบุรุษ และธรรมของอสัตบุรุษ แก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมของสัตบุรุษธรรมของอสัตบุรุษอะไรบ้างคือ หนึ่งปาณาติบาตเป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมของอสัตบุรุษ ธรรมของสัตบุรุษอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้น จากปาณาติบาตเป็นต้น สิบมิจฉาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมของสัตบุรุษ สัปปุริสธรรมสูตรที่สี่จบ ห้า อุปาเทตัพพะธรรมสูตร ว่าด้วยธรรมที่ควรให้เกิดขึ้น และที่ไม่ควรให้เกิดขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงธรรม ที่ควรให้เกิดขึ้นและธรรมที่ไม่ควรให้เกิดขึ้น แก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ไม่ควรให้เกิดขึ้นอะไรบ้างคือ หนึ่งปาณาติบาต และสิบมิจฉาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ควรให้เกิดขึ้น ธรรมที่ควรให้เกิดขึ้นอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น สิบสัมมาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า ธรรมที่ควรให้เกิดขึ้น อุปาเทตัพพะธรรมสูตรที่ห้าจบ หก อาเสวิตพธรรมสูตร ว่าด้วยธรรมที่ควรเสพและที่ไม่ควรเสพ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมที่ควรเสพ และธรรมที่ไม่ควรเสพแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ไม่ควรเสพอะไรบ้างคือ หนึ่ง ปาณาติบาต เป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ควรเสพ ธรรมที่ควรเสพ อะไรบ้างคือ หนึ่ง เจตนางดเว้นจาก ปาณาติบาตเป็นต้น สิบ สัมมาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า ธรรมที่ควรเสพ อาเสวิตพธรรมสูตร เจ็ด ภาเวตัพพธรรมสูตร ว่าด้วยธรรมที่ควรเจริญ และที่ไม่ควรเจริญ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่ควรเจริญและธรรมที่ไม่ควรเจริญแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังให้ดี ธรรมที่ไม่ควรเจริญอะไรบ้างคือ หนึ่ง ปาณาติบาต เป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ควรเจริญ ธรรมที่ควรเจริญอะไรบ้างคือ หนึ่ง เจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น สิบ สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ควรเจริญ ภาเวตัพพธรรมสูตรที่เจ็ดจบ แปด พหุลีกตา ตัพพสูตรว่าด้วยธรรมที่ควรทำให้มาก และที่ไม่ควรทำให้มาก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรม ที่ควรทำให้มากและธรรมที่ไม่ควรทำให้มากแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ไม่ควรทำให้มากอะไรบ้างคือ หนึ่ง ปาณาติบาตเป็นต้น สิบ มิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ควรทำให้มาก ธรรมที่ควรทำให้มากอะไรบ้างคือ หนึ่ง เจตนางดเว้นจากปาณาติบาต และสิบ สัมมาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ควรทำให้มาก พหุลีกาตพสูตรที่แปดจบ เก้า อนุสริตพสูตรว่าด้วยธรรมที่ควรระลึกและธรรมที่ไม่ควรระลึก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมที่ควรระลึกและธรรมที่ไม่ควรระลึก แก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ไม่ควรระลึกอะไรบ้างคือหนึ่งปาณาติบาตเป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ควรระลึก ธรรมที่ควรระลึกอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น สิบสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ควรระลึก อนุสริตปสูตรที่เก้าจบ สิบสัจฉิกาตปสูตรว่าด้วยธรรมที่ควรทำให้แจ้งและที่ไม่ควรทำให้แจ้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่ควรทำให้แจ้งและธรรมที่ไม่ควรทำให้แจ้งแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ไม่ควรทำให้แจ้งอะไรบ้างคือ หนึ่ง ปาณาติบาตฆ่าสัตว์เป็นต้นและสิบมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ควรทำให้แจ้ง ธรรมที่ควรทำให้แจ้งอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้น จากปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์เป็นต้นสิบสัมมาทิฏฐิความเห็น ชอบภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ควรทำให้แจ้ง สัจฉิกาตพสูตรที่สิบจบอริยมรรควรรคที่สี่จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือหนึ่งอริยมรรคสูตรสองกันหมรรคสูตร สามสัทธรรมสูตรสี่สัพปริสธรรมสูตรห้าอุปาเทตพธรรมสูตรหกอาเสวิตพธรรมสูตรเจ็ดภาเวตพธรรมสูตร แปดพหุลีกาตพสูตรเก้าอนุสริตพสูตรและสิบสัจฉิกาตพสูตร สำหรับเช้านี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้เอาไว้ต่อกันในเช้าต่อไป ต่อไปก็นั่งสมาธิกันต่อ ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆคลายออกจากสมาธิ ต่อไปก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ นิทุโคโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อานิโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น นาเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด <coughs> อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูปัชฌาย์อาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน <coughs> เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ ตั้งใจอุทิศไป เดี๋ยวกราบพระรัตนตรัยที อระหังสัมมา สวากขาโต สุปฏิปันโน
โยคีกราบค่ะ